ก็เริ่มกำลังจะปิดคลิปนะครับ
ก็
โอ้โหนั่งนานเกินไปนะ
พระภิกษุสามเจ้านะวัดวัน
โอเคสั่งกำลาน้องๆก่อนเพื่อนๆเมื่อมาจ้อมเมื่อ
บ้านเมืองลังค่ะพระภิกษุปีกลางวัดธรรม
อยู่บ้านไหนเนี่ยอยู่บ้านไหน
เจ้า
อยู่บ้านซับแบต
พระภิกษุเจ้าพระสอนที่ปีขุนเสงค่ะวัดหันในอย่างรอ
ซับแปดโอ้เขาก็มีแต่ก็ซับแปดเออรู้จักว่าใจนุชอันนี้ป๋าเนี่ย
ผู้เจ้าวัดวันเมาค่ะ
รุ่นใหญ่พี่นุชเนี่ยสวง
พระภิกษุปีโววัดหนองมากพระสอนที่ปีหลงวันวัดหลงโข
แต่ก็ใช่ โอเคไปเลยนะครับวันนี้เจอ
พระภิกษุสามวงวัดโหโขงค่ะ
เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ขออนุญาตกลับไปนะครับ
พระภิกษุสามแสงวัดเชียงในสาวแปดพระภิกษุแสงวัดอินค่ะ
ก็ก่อนจะกลับไปแล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆที่นี่นะ
แล้วก็พระภิกษุอุ่นนะวัดเทตานเมืองยาค่ะแล้วก็พระภิกษุลุงจอวัดธรรมวง
เอาเดินทางกลับไป
พระมหาสามหมอดวัดยางโกงค่ะพระภิกษุโมน
จากนี้ไปมอเตอร์ไซค์ประมาณ 20 นาทีนะ
วัดยางโค้งค่ะ แล้วก็พระภิกษุมนค่ะเนาะวัด
เดี๋ยวข้าวก็กินไปได้เลยนะครับ
ธรรมวงศ์ค่ะ
จะปิดคลิปแล้วครับเจอสาวข้างทางครับปิดไม่ได้ครับสั่งอำลาไปก่อนนะครับ ไอ้เนี่ยกองนี่จะไปอย่างดีว่าถ่ายผงกับกองปีชุ่มแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
กำโนที่หาเตียนผม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กองเป็นตัวไร แค่มาเลยมัน
<laughs> นี่ ที่มาเลย
ตัวสมัยเนี่ยผมอยู่ว่ามันเป็นนา
โชว์สปอนเซอร์กัน
ได้ปะ โอเค1 2 3โอ้ยแอบมันแคบด้วยกองแน่อีดนิดตรง ไหลกำปีผู้ย้อนถ่ายผง อ๋อรับสิ่งผิดเหรอวะ1 2 3กำกับจะได้ทำ อีดนิดตรงโอ้โหเหมือนนางฟ้าเลย
เอากี่พุงแล้วกี่โลกันนะ
สามผง
ฮัลโหลสามพุง
ไปแล้ว
ผัดกับผัดเร็วกัน
เดี๋ยวใครตีมันตีเนี่ยมันเหมือนรู้สึกว่ามัน อะไรวะ
น่ะเบียวเดี๋ยวเอาใหม่ น่ะเบียวอะ
เวียดนามบิวเนี่ย ถ่ายแนวนอนนะนั้น ยาวๆ1 2 3น้ำผงหนึ่งเนาะ1 2 3 capture โอเค
Thank you.
ไปเลยบรรยากาศตอนนี้อยู่ประมาณ 3:30 ถึง 4 โมงพอดีนะครับหลายๆคนก็เดินทางกลับคนที่อยู่ไกลก็รีบกลับแล้วครับ เราก็กำลังรอเพื่อนๆอีกคนหนึ่งนะอันนี้ก็น้องอาร์มนนท์กำลังรอเพื่อน น้องพอง นนหรือเปล่านะ <laughs> เก่งพองแต่น้องเก่งพองยังไม่มานะ เราเดินมาก่อนนะ ก็ทางนี้ก็จะได้ยินเสียงเพลงรังนิดหน่อยกำลังเต้นรำนะครับ ก็หลังที่ทำบุญเสร็จปุ๊บนะครับผม ก็ได้บุญไปเยอะนะแต่ละคนนะ <laughs> จัดไปนะครับ ก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจพวกเรานะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตลอดเลยนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามและเป็นกำลังใจมาตลอดนะครับผมบอกเด้อ
บอกกลับมาบอกลงไป สองว่ากลับมาไปยมกันกันอะไรเนี่ย
ไล่นี่ก็ละ เอาละครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าสู่หมู่บ้านบ้านจ้อนอีกรอบหนึ่งไปส่องน้องอาร์มโนนคนสวยก่อนนะครับ ไปเลยน้ำเราเอาอ่ะ
น้ำกินแล้ว
โอ้กินเซียวแล้วเนาะไปเท่านั้น
ก็อันนี้แจกผู้
เอาละครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับตอนนี้กันจะไปส่งสาวๆวันจ้อนนะ สาวน้อยสองคน อันนี้กำลังขับมอเตอร์ไซค์ตามคนข้างหลังอยู่ แล้วนี่เจอไฟเขียวหรือเปล่า ไฟแรง ไฟเขียว ไฟแรง ไฟแรง ไฟเขียว ผ่าน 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 นี่ โอ้ เป็นไงสาวๆ ไปแล้ว เย้ เอ้า เย้ เอ้า เย้ โอ้ น้ำมันมาจากประเทศไทย เส้นทางเข้าสู่เมืองลาวนะครับผม เติมประมาณ 1,000 จ๊าดเลยเท่านั้น ใส่ 1000 เอาน้ำมัน เอากำอับปึ้งปิดขา เอาละครับ 1,000 จ๊าดเต็มถังเลยนะ น้ำมันถูกมากเลย ไปด้วยป้า เฮ้ย ไปเอาหมวกกันน็อกที่ไหนมาเนี่ย เจ้าหมัน อยู่ในปอรถ คิดว่าโดนจับแล้ว <laughs> คิดว่านั่นมันเงียบว่าเลยนะ <laughs> โอ้ คิดว่าโดนจับแล้ว ไม่มีหมวกกันน็อก โอ้โห ยังดี ยังดี มีหมวกกันน็อก บรรยากาศทางเข้าบ้านแห่งวันจ้อนนะครับ โอ้ สีสันสวยงามเลยท่านผู้ชม งามมากครับ อ๋อ เริ่มปลูกกระเทียมแล้วครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับ ตอนเย็นเขาก็มาสาดน้ำกระเทียม ที่นี่เรียกว่าหัวหอมนะ <laughs> โอ้โห หอมเยอะมากอะ หมู่บ้านเนี่ย นี่หมู่บ้านโบราณเยอะมากครับท่านผู้ชม นี่ วันจ้อน พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วครับ ช่วงนี้เที่ยวไหนก็ต้องรีบกลับบ้าน เดี๋ยวพระอาทิตย์ตก ไม่ค่อยเห็นเส้นทางไปละ เอาล่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านของน้องอาร์มนนท์นะ เวลาไม่มาก เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมาแอ่วใหม่ ขึ้นนายกเนอะขึ้นเนาะ ส่งกันได้ก็แลกะ เดี๋ยวว่าดียำไก่เลี้ยงเขาต่อ <laughs> เอา เดี๋ยวลืมอะไรดูก่อน เช็คดู เดี๋ยวลืม เมาอยู่นู้น ข้อมูลอะไรมาเนาะ
เมื่อยมากเลยตอนนี้
เหนื่อยอะ กันนี่ไงขาเคียง นี่ก็เด้อ
เออ มอเตอร์ไซค์วันนี้เมื่อยมาก
<laughs> เดี๋ยวรอให้ซื้อรถก่อนเท่านั้น ไหนกันนะ โอเค พร้อมหรือยัง ตีกันในเฮือนเนี่ยกากะ เมื่อปีรีปอกแกเนี่ย กูตะวันตกหนาวเนี่ย
กูตะวันตก
ตะวันตก รับสิ่ง เป็นไงน้องอามนนท์ สบายดีไหม ยังสู้ไหวอยู่ไหม หรือว่าไม่ไหวแล้ว
ไหว สู้ไหว
พูดไม่ออกอีก <laughs> ง่วงนอนแล้วเหรอ
ตอนนี้ง่วงมากเลย
โอ้โห พ่อแม่ไปนาหมดนะ วันนี้นะ ผมว่านะ เงียบไปหมดเลย แล้วก็บรรยากาศตอนเย็นนะ ตอนนี้อยู่ประมาณ 4 โมง ใกล้ถึง 5 โมงแล้ว โอเค ผมบอกได้ พี่บอกได้นะ เมื่อบอกกันวันนั้น โอเค เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มันต้องบ๊ายบายกันอะไรกันนะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
โอเค บ๊ายบายนะ เจอกันใหม่ โอเค กลับบ้านกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับที่ได้ชมคลิป และก็เจอสาวงามตามท้องเรื่องแห่งเมืองเชียงตุงวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ เอาละครับ ถึงแล้วครับ หมู่บ้านป่าจ๋าม แห่ง Keng Tung ย้อนแสงมาก ตอนนี้ไล่ถ่ายย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับ อาจจะมืดนิดหน่อย เสร็จแล้วก็กำลังจะตามน้องหมูฟองไปบ้านเขาแป๊บหนึ่งนะ ก็ส่งน้องหมูฟองถึงบ้านก่อน เดี๋ยวจะกลับบ้านผมละ อ๋อ เนี่ย โอเค ถึงบ้านแล้ว เข้าบ้านเลย โอเค เดี๋ยวก็เจอกันใหม่นะครับ โอเค บ๊ายบาย